สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับซ่อง
วันนี้
Garden ที่เนาะ
Garden Tree Channel
มื้อนี้ตัวสิพาพ่อแม่แล้วก็อ้ายแล้วก็พ่อเนาะพากันไปเบิ่งหัวเบิ่งสวนของไอ้วันนี่แหละ
เนาะ
แต่ว่าเอ้ยเอ้าไอ้วันอยู่สิอยู่บ่นี่
เดี๋ยวให้เอื้อยอยู่ตรงนี้ก่อนเด้อโตยไปก่อนเด้อเดี๋ยวเอื้อยตามไป
โอเคไปเดี๋ยวตัวสิพาไปเนาะเพราะว่าสวนนี่ก็ อยู่แบบจนลึงแล้วขนาดทุกคนแล้วก็ไอ้วันเพิ่นก็ คาเวียกในนึงเดี๋ยวตัวสิไปถ่ายทุกคนเบิ่งก่อนเนาะว่าอยู่ในสวนนี้เป็นจังใดเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเบิดก็ต้องไปพาพ่อแม่ไปเบิ่งก่อนว่ามันเป็นจังใดเดี๋ยวนี้ก็มานำเขาไอ้โลดแล้วก็ ต้อมแล้วก็ พ่อแล้วก็แม่เนาะอยู่ทางนั้นหั่น นี่ก็สิเป็นบ่อแหน่แดงเนาะ ต้อม นี่
มันจะคืออะไร มันชื่ออะไรบ้าง ท่านมา
จือแต่มีเคยฟูแพนด้า
มันก็หูมันอยู่อ่ะ
ผมก็มีแต่ไอ้หม้อนี่แหละจับได้เด้อ
แม่ลูกมัน
มีแต่หม้อนี่แหละจับได้กวนได้เด้อ
มันจะออกนี่แหละมีถอดไก่ถอด
มีท้องละ
ถอดมันใหญ่ล่ะ
โอ้
อีกว่าเกินอาทิตย์ออก
อันนี้พันบางแก้วทั้งนั้นเลย
ตัวนี้บ่หู
สิได้จองตัวหนึ่งแล้วนะ
ตัวนี้บ่กัด
บกัด
สายประกวด
บกัด
มันคนละสายกับมันนี่
พุ่นพุ่นพุ่น
อันนี้บ่กัด
พุ่น พุ่น
เกินไป
นี่ อันนี้สิเป็นนานา
ใครๆ
ไก่ไข่เนาะ
เลยก็ได้
ไข่มันเก็บเบิดหรอ
ยังไม่รู้มันไข่หรือเปล่าเด้อวันนี้
โอ้ไข่อยู่ได้
เรียกสองหน่วย
นี่ดิ เด็ดหนึ่งหน่วยสองหน่วย ออกกระยามัน
สี่หน่วยหาหน่วย
เอ้าคือเจ็บขาตัวน่ะ
ขาหักขาเตะบ่
ไข่เตะ
โอ้มันบ่เตะ
สามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วยนะมื้อนี้เนาะ
หกหน่วย
หกหน่วยโอ้เมียคือได้หลายได้มื้อนี้ อันนี้เป็นไข่ไก่อยู่ในสวนเพิ่นแหล้วเนาะเป็นไข่ไก่แบบเลี้ยงไว้มื้อใดมื้อหนึงตัวก็ต้องมีคือกันแหละอันนี้ เจ้าของซองยังบ่อยู่เด้อทุกคนเด้อมื้อนี้มาเปิดซองให้ไอ้วันเนาะ
ข้างหน้ารุ่นเต็มไปขายใช่ไหม
เก็บเอาเลยไหม อย่าเก็บเอาเด้อก็เก็บเอาเลยไหม หมอนะตัวลนนี่มันอันนั้นอยู่แล้ว เราเก็บบ่ร้อน
เก็บไข่
อันนี้เป็น มักนาวเบิง มักนาวดินี่ <laughs>
มักยืนบ่
ฮะ มักยืน แต่ว่ากินคือมักนาวเลยลองดมมงไหม ยิกยิกอันนั้นเบิ่งหน่อยนึง มักนาวยักษ์ นี่แน่
มักยืน
ก็กินมักนาวได้ล่ะ
มะนาวยักษ์เดี๋ยวไปเดี๋ยวกินมันไปละ ติดบ่ติดกับตัดไป
พอ ว่าอยู่ลาวเอิ้นน่ะมักยื่นว่าซั่น
บักเบอร์เหรอ หลานนะ
มักยืน
ยืน
<laughs>
อันนี้เป็นพิจิตติดตอนไว้
เนาะอันนี้มันเฮาตอนน่ะนะกุกที่หนึ่งเลยเนาะไอ้โรดเนาะ
แม่นทุกใบเหลือบ่มันเบิ่งหน่วย นี่แหละกิ่งมันตอนเฮ้ยบ่มันถือมันเป็นกิ่งตอนจะออกใบเหลืองเห็นบ่
ไปยัง โอ
อืม
แต่เลี้ยงบ่พอดิถ้าต้องตัดล่ะ
้ เอาหากมันคืออันนั้นล่ะ มันก็แข็งแรงอยู่หากซำนี่
ได้ครับ
บ่ได้อยู่
โอ
นี่ออ้กหลายอยู่ดิ
เบิ่งไว้หลายอยู่
เนาะ
อืม
ถ้าบ่ได้ฉีดตุ่มมันก็เลยออกประมาณนี้ อันนี้ใบพิจิตรถ้าบ่ได้เอาน้ำฉีดตุ่มมันไว้
เฮ็ดจังได๋ก็ โอ้ต้องได้สีดพร้อมป่ะ
มันแห้งมันก็ค่อยมันจะแห้ง
โอ้ไปเบิ่งสองเจ้นะมึงดู เป็นยังไงล่ะ กระตานี่เอาไว้ว่าสิมาเก็บบักนาวอ่ะนี่คือว่าอยู่
แม่นรอหาไปตาบ่เห็นตาเสีย
เอามาไว้แล้วหาว่าเห็นเหรอ
อันนี้มันมากยังนี่น่ะ
บาก บักเสี่ยวครับ
มักเซล
บักกอกน้ำบัก สีเขาดองนะพ่อ เขาเก็บไปดองอ่ะกินบ่
เจ๊คุณ เจ๊คุณ <laughs> โอ้ยโดนนานเราบ่ได้มาหาเพื่อน เจ๊คุณเจ๊คุณ
กายกระดองดี
ใหญ่เกินเนาะ ใหญ่เกิน หัวเติงหัวเติง
ตัวแม่มันวันนี้น่ะ
ตัวแม่มืด
ตัวเมียเขายาวครับ
เอาบ่แบบนี้ เอาบ่แบบนี้เอาไปเลี้ยงบ่
เมียนี่ลูกสาว
เออนี่ลูกสาววะ
เห็นไหม
ลูกสาวเพิ่น
ไม่ได้ผสมพันธุ์ตั้งคืนอันนี้น่ะ
มันเบิ่งบ่ออกครับเพราะมันเป็นงัวสาว มันขึ้นคอย ผมไปหาตัวเถิกมาถิ่มไว้ดีกว่ามันเสียเวลาซื่อ มันขึ้นหลายเทื่อล่ะมันหันเบิ่งบ่ออกอาการมัน
อืม
เฮาเบิ่งบ่ออกเลยเฮาบ่แม่นแบบเฮาก็บ่ได้ซ้ำช่องกับงัวนะ
อืม
คือแม่มันมีอาการเด้มันจะฮ้องย่างบ่กินหญ้า หวนอันนี้เซยกินหญ้าเซย ขึ้นบ่ขึ้นก็กินหญ้าก็เลยเบิ่งบ่ออกเฮาว่าบ่ได้ไปนั่งซ้อมคือแบบเขาเลี้ยงโดยเฉพาะนะครับ
อืม
เฮาบ่ได้มืออาชีพมัน ก็เลยคิดกันว่าจะไปหางัวเถิกบ่าวน้อย งามๆมาถิ่มไว้ดีกว่า
ซื้อเลยวะ โอ้
ยืมเขาบ่กล้ายืมยามมันตาย
<laughs>
หมอเขาแบบขี้งัวนะว่าสิยืมเราบ่กล้า
อ๋อ
เอาสิเศร้าเล่าไหมอย่าเป็นหยังมาตาย
ว่า สิเซางัวแล้วมา
แม่มันจะมาถึงไปจักเดือนนะ ปลาหมันหน่อยแล้วนะที่เขาไปเอางัว เพราะว่าอย่า
โอ้พ่อพันธุ์เราบอกงามๆด้วยเนาะ
มันเป็นนั่นเป็นหนีมาเขาก็โอ้สวยตายอยู่
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เรา ปลาเป็นยังไงอุดมสมบูรณ์ขึ้นแน่แล้ววะ
โอ้น้ำท่วมหลายโพด
<laughs> น้ำท่วมวะ
เกือบหอดปั๊ม ถ้าฝนตกมาอีกอาทิตย์มันหันปั๊มท่วมเลยนะ นี่
มันกะน้ำขึ้นไหลได้เนาะ
โอ้เต็มพิกัดเลยเกือบ4 เมตรแล้ว
ตัวนั้นมันไอ้โลดใส่อันไหนเฮ็ดเพื่อไว้ระบายน้ำหัน ท่อหัน
ที่แรกว่าสิว่างสาย ไอ้สลิงดึงไปพูดแล้วก็สิครึง หลอดไฟเอาไอ้ โซลาร์เซลล์นั่น ขีบให้ปลามา ให้กินแมงไหม้กลางคืน
นี่แหละสิต่อใส่สายหัน
แมน
ให้มันหุ่งใส่ยาวๆ
แมนกลางคืนแต่ว่าแบตเตอรี่เขามันพังมันนี่เขาก็เลยบ่ได้ เฮ็ด ก็เลยเทเสาไว้ก่อน
ตัวนี้ตัวใหม่ตัวนี้
ใส่ บ่เทโดนแล้ว
หากก็ใส่ว่ะเหลือใส่ดนล่ะ
โดนแล้ว
โอ้โหบ่สังเกตว่ะ
เป็นปีแล้วเด้
พอเห็นไหม
ใส่เต็มมันแหลมหัวหน้า
นี่ ปลา มันก็ขึ้นมาอยู่
เดี๋ยวอาหารระบาดเนี่ยเบิ่งแบบนั้น อาหารโดนละ
อันเนี้ย
โดนๆบ่ได้โดนๆบ่ได้กินอาหารได้ป่าไอ้วันนี่ฮะ
โอเคครับ
อย่าแฟก
กบ
กบ
นี่ยังอยากแยกกัน
กบมันออกจากคอกติ ทุกคนเห็นบ่มันสิอยู่แถวนี้ แถวนี้เนาะ มันหยองอยู่หญ้าแฝกเนาะอันนี้หญ้าแฝกตัวนี้ไอ้โรดมาตัดแล้วก็ทิ่มไว้หนองนี่ก็ให้ มันไปเปื่อยแล้วก็ให้ปลามากินอีกเทื่อนึงอันนี้แบบว่าการประหยัดต้นทุนเนาะในการเฮ็ดสวนนี่แหละเนาะ สุดยอดละ แต่ว่าป่าของเพิ่นนี่เพิ่นบ่ได้เกลือบ่ได้ สนบ่ได้วนมันเลยเด้ เพราะว่าไอ้โรดกะเปียกหลายแล้วก็แบบว่าอยากเลี้ยงแบบบ่ต้องเสียเงินหั้นนะแล้วก็ได้กินหนมป่ามันก็ใหญ่บ่มันก็ใหญ่แต่ว่าให้มันตุ้ยมันพีมันก็ธรรมดาเนาะธรรมดาแต่ว่าก็พอโอเคอยู่เพราะว่าเราบ่ได้เกลือได้หยังเด้ให้มันหากินตามธรรมชาติแต่ว่าคันเรามาเกลือมันก็กินคือกันเนาะ ตอนนี้ถ้าไอ้โรดไปเอาหัวอาหารมาอยู่ อากาศทางนี้นี่เห็นว่าเพิ่นสิมาเลี้ยงไก่งวงไก่ตีเนาะ
เชื่อกระตีนเปิด
ไก่ตีอยู่ฝั่งนั้นพูนเอาบ่ <laughs> คนส่วนกะ ไก่ตีเพิ่นก็ว่าโอ้สุดยอดสุดยอดอยากเลี้ยงอยากเลี้ยงเพิ่นว่าเด้ไอ้โรดว่าสิเอาให้ตอนนั้นแต่ว่าตัวยังบ่มีคอกเธออยู่เลยแบบว่าปะก่อนหั้นน่ะ
ปกติบ่กินอาหารเม็ดดอกกินอาหารเฮ็ดเอง
เห็นล่ะ
<laughs> มื้อนี้กินอาหารเม็ดไปก่อน
<laughs> เอ้าหัวอาหารป่าวะนี่
แม่น เอาให้กบไง
โอ้ สิมากินอยู่บ่
หาปลาดุกนั่นแหละ คนน้ำหลายก็บ่ค่อยอันหรอกอะฮะ
มันบ่ค่อยได้กินแล้วมันสิบ่ลึงมันกินดีบ่
มา
<laughs>
กำลังมา
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้วป้าถูกทางนี้ไปหลาย
สวัสดีสาย ลูกปล่อยใหม่เนี่ย
นี่มาแล้วนนๆได้กินที่มากินเด้อ บ่แท้บ่ว่าบ่ได้กินข้าวเด้อ
ธรรมชาติจริงๆกับปลาสลิดปลา
ปลาแรดเด้
แหลดปลาแหลดปลาสลิดปลาตะปัดตะเพียนปลานิ่น
โอ้ยตายตายตาย นี่ปลาแรด
หลายหลายเพียเร็ว
มันแพ้เองได้วะนี่
แม่น
โอ้นี่ปลาแรดตัวนี้ใหญ่
รุ่นแม่มันโตจีไตอันดะ
นี่
อันนี้มีแต่รุ่นลูกแล้วนี่น้อยๆ
ตัวนี้ตัวรุ่นที่ได้เลยเนาะ
บ่รุ่นลูก
รุ่นลูกอยู่ว่ะ
แม่น้อยก็โตเอาไป
เด้ตัวน้อยๆเนาะ
รุ่นลูกอาจจะเป็นรุ่น ลูกแรกนะ
โอ้ยให้มืดเลยวะ
มันกระทั่งทำให้มันได้ยินเสียง อะไรกันหน่อย
โอ้เนาะต่อห่างกันมาอยู่เนาะ
มันมีตัวนึงมากินแล้วมันได้ยินกันมาเลย ตะเพียนแดงกับซื้อมาลง2ตัว <laughs> ตัวละ150สังเกตไป
มันก็ไหลได้รถ
โอ้หลาย
อ้าข่อยสิเอา
ปลาบึก กับ10 กว่าตัว
ปลานาปลานินมาปล่อยอีกบ่น้องข่อย
นี่เลยตะเพียนแดงเห็นปะหางแดงนะ
ใช่
มันขึ้นเร็วๆดอกนั่นเด้ๆ แต่หางแดง
อ๋อเห็นละ
มันมี2ตัวนั่นเองนะ ซื้อมาแต่ทาบออ่ะตัว150 บาท
แต่โดดเหรอ
ไปตะเพียน
แต่ ครับ มันบ่ค่อยมีดอกบ้านเฮามันมีอยู่ภาคกลาง
อ๋อติโต ที่ลึกเว้ย
มันจะหางแดงนะพอไอ้บ้านนั่นนะ
นี่ได้หางแดงเห็นไหม
แม่นๆมี2ตัวแม่น
มันไกลหลายเนาะ
โอ้บ่เกินมากอะตรงนั้นเด้
มันไกลหลายฮะบ่ค่อยกินเนาะ
แม่น ไปเห็นน้ำมัน ไอ้บ้านเราเห็นน้ำมัน
<laughs> เอาไว้เฮ็ดน้ำหมักมาซั่นเด้เลี้ยงปลาโอ้
อันนี้อันสีขาวก็มีบ่ ปลาไหนขาว
ตัวรุ่นน้อยนี่มันรุ่นมันเกิดใหม่วะนี่
แม่บ่เฮามาปล่อยเบิ่งฝนมา
มันคือปล่อยดูซะเด้ๆๆไอ้รถ
ปลาไหนเผือก
นี่แดงๆ
แม่นๆนั่นแหละตะเพียนแดง
โอ้เผือกอีกก็มี
ปลาไหน
ไปไงมาแล้ว
ตะเพียนแดงอย่างอยู่เด้
เป็นไงคะพ่อเอากี่ตัวพ่อ
ตะเพียนแดงอย่างอยู่เด้
<laughs>
ป้าวะ
ใหญ่เติบไปเด้
ไหนเหรอไหนมี
มาไกลหลายไอ้วัน
ตะเพียนแดง
เออตะเพียนแดงนี่อยู่หนองคายมันไม่ค่อยมีไงโตย
ซื้อมา2ตัว
เออเอ้ยซื้อมาสองตัวมากะจะมาขยาย
อ๋อ
300 <laughs> ซื้อมา300นั่นเด้นั่นๆเดี๋ยวมันขึ้นมาอีก
อาป้าเอ้ยชอบไงอยู่แถวราชบุรีแถวภาคกลางน่ะมันเยอะแต่แถวภาคอีสานไม่ค่อยมี
ภาคกลางมันหลาย
อันนี้ป่า
ปลาแรด
มันคือเป็นสีแดงเนาะ
สีแดงๆนะใช่ไหมนี่แน่
ไหน
ตัวน้อยมันเป็นสีแดงป่ะ
ปลาไหน
เอาเหรอ
บ่อ๋อได้แต่ว่ามันมีนวดขึ้น
เออ
ปลาแรดได้
อ๋อมันกลายพันธุ์บ่
ไก่พันอะไรมันคือเป็นสีแดง
แม่นๆเฮาเห็นอยู่ตัวนึงครับ นี่บ่นี่บ่นี่บ่
เดี๋ยวเออ
เออ
มันมีปลาอันนั้นได้ปลาเข็งนำได้คือกันเด้ มันปลาเข็งวะ
นั่นเดี๋ยวตะเพียนหางแดงนะใช่ไหมนั่นน่ะ
โอ้
โอ้สองตัวเลยอ่ะดิ
สองตัวเป็นคู่กันนะ
เออเออ
นี่แค่นั้นแหละ
โอ้มันกับบุไปใส่มาใส่เนาะคอรอแค่แร่แถวนี้เนาะ
อ๋อมันดูผสมมันหัวแดง
เอ้ยอยากผสมอยู่โตยแต่เอ้ย
เอาขึ้นมาเลี้ยงวะ <laughs> เด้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 นี่นี่
ไม่ เออเออนั่นน่ะ
นี่
มีหลายตัวอยู่ตัวนี้
ปลาแรด
แดง
ปลาแรดแดงเอาขึ้นมาเลี้ยงซะไอ้รถ
กาย จับได้ละจับได้มาละ
<laughs> โอ้ยแห่และใส่
บ่ทันดอก
โอ้เบิ่งตัวนี้บอกกำดำ
ติด
นี่ตัวใหญ่นี่แดงหัวแดงแดงไอ้ตัวใหญ่
บ่ติดดอกตัวแหใหญ่
หมูติดวะ
แหหามันใหญ่ ปลาแดดหลายหลายเพียเด้อ
ดำน้ำจับนะ
<laughs>
บอกไอ้หลายไอ้วัน
ลึกบ่เนี่ย
เกือบน่าจะเกือบ4เมตร
ตอนนี้3 เมตรกว่าแต่พอ
มันเต็มตะลิ่งเลย
ดูสเกลให้
มันเต็มพื้นเดิมนะครับ
ตอนนี้ประมาณ 4 เมตร
นี่พื้นดินเดิมซ้ำนี่แหละ
ดินเดิมไหมวะ
ท่านนี่เป็นพื้นถมไปแล้ว
อันตอนมาเท่าอีทมันเป็นดินแดงไหมเลยแถวนี้หรือว่าดินถมดินแดง
เป็นหน้า เป็นหน้า
เป็นดินเหมือนสวนโตยนั่นแหละมั้งเนาะ
ดินทรายอ่ะ
เป็นหน้าแต่ว่า
ดินแบบขี้เหร่อะ
เป็นหน้าแต่ว่าทั้งลมมันจะเป็นลูกล่าง เป็นดินประมาณสัก20-30 เซน
อืม
เป็นลูกล่างไปประมาณมิตร50นี่เลยนี่เบิ่งออก มันจะเป็นหนาดินลงไปแค่นิดเดียวแต่ว่าหน้ามันก็เป็นหน้าแบบบ่เก็บน้ำดอก
หน่วย บัดส่วนน้องแล้วมันมีดินลงไปประมาณ แมตรปลาย
เออยังดีแบบ
แมตรปลายทั้งรวมก็จะเป็นดินดากไปเลย
อันนี้จะเป็นหนาดินแค่ประมาณสัก30แล้วก็เป็นลูกล่างประมาณเมตร50จากนั้นไปเป็นดินดากคือกัน ถ้าลงเป็นดินดากเนี่ย
อืม
ดินดาดแปลว่าอะไร
ดินเหนียว
อ๋อ
<laughs>
อุ้ยตัวอะไรเผือกเผือกอ่ะเรามีปลาเผือกด้วย
ปลาใน
เอ้ยวันมาเบิ่งป่าเอ้ยวันไหม
ปลาดำก็มี
มีแต่หัวโอ้ย
ปลาลดหุ่นลดหุ่น
เขาเรียกปลามันหุ่นดี ปลาเรา slender
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้มีเวลาเฮ็ดอาหาร
นี่แหละไอ้โลถึงไม่ยอมว่าจับปลาในบ่อกินเพราะว่ามัน
โอ้ ปลาแรดตัวนี้บอกกันใหญ่
แต่ว่าปลาแรดเราอ้วนเด้อถ้ากินได้นี่มีแต่ปลาแรดแหละมันอ้วน
ปลาแดด
เด้ดีเด้ดีเด้ดีดี
โอ้เห็นไหมโนโนโน
ปลาแดด
รุ่นเฮาไปเฮ็ดนะปลาหนึ่งบักนาวบ่ซอกเก็ตนะ
แม่นแม่น พอ
เราไม่ซอกเก็ต
สูตรใหม่
ปลาแรดเยอะด้วยนะในบ่อเราเนี่ย
อืม
ลูกมันแพร่เร็วไหม
ปลาแรดอยู่บ้านเราคือบ่มีเนาะ
มี
น่ะ
มีแต่พ่อซื้อไปก็ได้นะอยู่หนองคายก็มีขาย
หรือว่าอันน่ะ มันชื่อต่างกันบ่
ถ้าแม่ก็เอาอยู่นี่ก็ได้
เออเอาตัวใหญ่ไปเลี้ยงเลยวันไหนเอารถข้ามมาเอาใส่ถังไปก็น่าจะรอดเนาะปลาแรด
ซื้อเอา รอดสิสาวกว่าโล
เออใส่ถังไปก็ไปปล่อยในบ่อตัวเองได้เลย
เนาะ คันเอา
แต่ว่
แล้ว
มันก็ผสมกันอยู่
า
มันไข่มันเป็นลูกเลยวะ
ตัวเนาะปลาแรดไก่เนาะ
มันก็ออกลูกอยู่นั่นเลย
3-4 ตัวไปกับมาหาไปตัวผู้ตัวแม่ล่ะก็เด่นก็ยังเอาไป3-4ตัว
อืมสวนเด่นอะที่ท่าบ่อน่ะ
ตอนมาลากปีนั้นเด่นก็เอาไปตัวประมาณโล
อืม
ก็ดีคือกันเด้เนาะเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ
แม่มันบางลูกมันหลายเด้
เออคันมันเกิดเทื่อนึงมันก็บักกะลาย
แม่นะครับ
ใช่แต่แล้วมันอร่อยเด้พ่อมันอร่อยอ่ร่อยเด้คือ
อ๋อนี
เนื้อมันแน่นเนื้อมัน
เราเห็นไหม
พุ่น
เราไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารมันแต่ปลาแรดไม่ผอม
อืม
ปลาแรดมันก็อ้วน
เนาะ
มันหากินเก่ง
อ๋อ
เบิ่งปลานิลนี่หยังมีแต่หัว ปลาแรดคือว่าแบบเต็มเต็มเลย
ปลานิลน่ะมันหุ่นดีเหมือนเอื้อยปลาแรดน่ะมันตุ้ยเหมือนไอโรดโอเคไหม
น่ะ โอเคซะแล้วแต่ซะนะ
เอาหัวกวนเลย รับอะไร ปลาบึกกะ10กว่าโต
เบนจักโตปลาบึกเนาะ
เออ
บ่ค่อยขึ้นมาครับตรงเบิ่งยามมื้อเช้ามันจะเล่นน้ำยามมื้อเช้าประมาณสักโมงหนึ่ง
เออ แต่ว่าปลาบึก เอาไปไม่ได้หรอกเนาะมันใหญ่มากแล้ว ตัวหนึ่งน่าจะหลายสิบโล
แม่น คันเอาอะนะเบ็ดมาตีแบบนาดิน ป้อมลงไปปลาบึกมีสิทธิ์กินนะ
ปลาบึกก็ไปซื้อปลาหน่อยไปปล่อยดีกว่าถ้าปลาใหญ่ไปมีเสี่ยงตาย
เฮ้ยวันไหนว่างคุณมาตกปลาสิคะ
อากาศดี
คุณชอบตกปลาเนี่ย
บ่ค่อยขึ้นครับปลาบึก
โอ้ตกแป๊บเดียวได้แป๊บเดียวได้นะ
รุ่นใหญ่ 7-8 โตประมาณสัก20 โล
นี่แหละต้องไปตกปลาทะเลเด้อ
เนาะ
เออ
มันมีรุ่นน้อยมาปล่อยหลายประมาณโลนึง
ปลาหมึกเนาะ
24 ชั่วโมงทั้งวันทั้งคืน
อ่ะจังได๋กะ อย่าลืมเด้อหมื่นซับเด้อไวๆก็นี่ไวๆก็นี่ซ่าเกินไปละ 85,000 86,000 บ่ไป8,500 86,000 บ่ฮอดจักเทื่อเนาะ
อยากจะพาไปทะเลก็ไม่ได้ไปสักทีเนาะ
หันละบ่ต้องไวก็นี่ละเพราะว่าซ่าเกินไปละ
บ่ไปบ่มาแล้ว
นี่แหละ
บ่ไปบ่มาละฮิปเพชรฮิปนาหาให้มันได้ฮอดหมื่น
เนาะให้
แม่นละ
ต้องพาโตยมาถ่ายคลิป
ปกติเฮ็ดอาหารเองนะครับอาหารของเฮ็ดห้ำผสมน้ำหมัก
โอเคยังไงก็
เฮ็ดเป็นก้อนไว้ให้มันกินแต่ว่าบ่ค่อยมีเวลา
คลิปเลยไหม
ก็ได้16นาทีละ
เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ
มันก็เพิ่งเบิดนั่น เพราะว่าเราบ่ได้กินอาหารเม็ดปานใด
แม่นแล้ว
กินแต่พวกอาหาร
สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ตามที่ว่าตัวฝากแหละฝากให้ทุกคนไปกดติดตามเพิ่นหลายๆเนาะอย่างขี้ไล่ก็ขอให้ฮอดให้หมื่นซับไปไวนี่ซะ
ใหม่ เรื่องมื้อเฮือน่ะบ่
น่าสงสารเนาะ
อันนี้สิไปเที่ยวทะเลทุกคนเลยสิไปตกปลาหมึกกินสดๆเอามาซอยจุขึ้นมามันก็สีการเป็นสีขาวแล้วเขาก็จ้ำใส่แจวเลยนะ
เออ จริงๆ อย่างนั้นจริงๆ
เนาะ
จะติดใจ
รสชาติเป็นยังไง
โอ้ยหวานเลิกอยากกินปลาหมึกที่ขายอยู่บ้านเราเลย
หวานยัง
จนได้จองล่ะคือบ่ทันได้หมื่นนี่ติจองเรือล่ะคือบ่ได้หมื่นนี่ติ
เออจองทริปแล้วปลายตุลานี่ยังไม่ถึงหมื่นอยู่ดิ
จองทริปแล้วแต่ว่ายอดซับยังบ่ฮอดป่านนี้โอ้ยเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาทุกคนไปซ้ำนี้แล้วเนาะเฮามาก็มาเยี่ยมสวนมาพาพ่อพาแม่พาอ้ายมาแต่ว่าแม่กับอ้ายนี่เขาเจ้าบ่สตาร์บ่เข้ากับสวนปานใด
อันนี้ก็ปลูกแต่มันอยู่ แน่มัน
ก็เลยเขาเจ้านางอยู่หุ่นถ่าเอาซะเนาะ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
โอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ